คำเตือน ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะพี่น้องเนาะ มาเจอกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับ วันนี้ <coughs> ขออภัยพี่น้อง ขออภัยหลาย โอ้ย จะได้จังว่าไอยามสิเข้ารายการแม่ <laughs> นะครับ โอ้ย เนาะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้อง มันฮ้อน เพราะว่ามื้อนี้ก็แอดมินก็ไปเก็บบักเอื้อฟักทองนะครับ ก็ โอ้ รู้สึกว่าสิฮ้อนอยู่ พอสมมาพาควรนะครับ <coughs> เอาก็ใกล้มื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็วันที่ 12 แล้วนะครับ วันที่ 12 มิถุนายน 2568 นะครับ เหลืออีก 2-3 มื้อนะพี่น้องเนาะ มื้อที่ 4 ก็สิแม่นมื้อทางรัฐบาลเพิ่นประกาศผลการออกสลากกินแบ่งออกรางวัลนะครับ ก็มาเฮงมารวยไปนำกันนะครับ มาหมานไปนำกัน มาเฮงมาปังไปด้วยกันสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ คุยกันเป็นประจำ ขอกันเป็นประจำนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะพี่น้องเนาะ คนที่เข้ามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ หมายความว่าบ่เคยให้เบิ่งกันจักเทื่อจังซี่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไปนำครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณพี่คุณน้องนะครับ คุณน้าคุณอาที่เบิ่งกันประจำประจำจังซี่ก็กดติดตามไปตั้งแต่โดนก็บ่ต้องไปกดอีกนะพี่น้องเนาะ แบบกดติดตามครั้งเดียวก็พอนะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิแจ้งเตือนนะครับ มีระบบก็จะแจ้งเตือนให้กับพี่กับน้องเมื่อเวลาผมอัปเดตนะครับ คลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้พิจารณา มื้อนี้ก็นำแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะพี่น้อง ใจมักก็จัดไปโลดนี่ครับ สโลแกนนะครับของเพิ่นนะครับ ประจำประจำเนาะ เอามื้อนี้ก็สินำเอาชุดใดทั้งสองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ 12 13 14 ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ ก็เลยจะกะทั้งบนทั้งล่างไปเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้เนาะ นะครับ อาจสิยาวแหน่จักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง บอกคือสิบ่ว่ากันนะครับ ถึงจะยาวไปนิดหนึ่ง แต่ว่าก็เป็นแนวทางนะครับ ก่อนสิไปเบิ่งไปชมกันนะครับ ก็ฟังคำเตือนอีกน้อยหนึ่งนะครับ คำเตือนสำหรับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจารย์แต่ละสำนัก อาจารย์แต่ละท่านล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา คิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้น นี่ล่ะคือคำเตือนนะพี่น้องเนาะ ก็จะได้กับพิจารณาเอาเพื่อชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่ามักอาจารย์ใด อาจารย์ใดเคยเข้า เขาดูเขาบ่อยก็ติดตามอาจารย์นั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคลิปนี้แอดนำเสนอของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ นำเอาของอาจารย์หมาน้อยคอยรักมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งก็มาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะพี่น้องเนาะ ชุดบนฟ้านะครับ ชุดบนฟ้าเลยพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงพี่น้อง มันบ่เห็นหมดนะครับ คือสิไคแหน่จักหน่อยขึ้นมาชนิดนึงนะพี่น้องเนาะ <coughs> งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ให้มาที่ 537 538 539 530 นะครับ ผลปรากฏว่ามันมาแต่ทั้ง 5 พี่น้อง ทั้ง 5 ทั้ง 3 ทั้งหน้าแล้วพี่น้องเนาะ ทั้งหลังบ่มา ออก 352 นะครับ ก็เลยหลุดไปนะครับ ถ้าเป็น 352 นี่ก็สิได้ตัวจริงนะพี่น้องเนาะ เนี่ย แต่ว่าเป็น 35 เป็น 53 นะครับ ก็ถือว่าเฉียดไปนะพี่น้องเนาะ เฉียดไปสำหรับแนวทางของอาจารย์แอดหมาน้อยคอยรักนะครับ มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งชุดล่างนะครับ ชุดสองตัวลงล่างนะครับ ที่เพิ่นให้มางวดก่อนนะครับ งวดก่อนให้มาที่นะครับ งวดก่อนให้มาที่ 79 70 89 80 นะครับ หน้าแขน 79 เม็ดเดียว หลุดไปพี่น้อง หลายอาจารย์อยู่เด้ ที่แบ่งปัน 9 มานะครับ แต่ว่า 9 บ่มา สัญจรจังหวัดบึงกาฬบ่มี 9 พี่น้อง งวดที่ผ่านมานะครับ หกตัวก็ยังบ่มี 9 อยู่นะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่นบ่ฮึ แม่นบ่ฮึ แม่นอยู่ดอกนะครับ หกตัวก็ยังไม่มี 9 เนาะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ทั้งสองตัวลงล่างก็เจ็ดตัว เอ้ย แปดตัว แม่นบ่ แปดตัวเนาะ ก็ยังบ่ทันมี 9 อยู่ 9 หลุดไปเต็มๆนะครับ งวดที่ผ่านมา มาเบิ่งงวดนี้ก็แล้วกันนะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตลงไว้จักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ลงไว้ของเก่า ของเก่าลงไว้นะครับ <coughs> ขอไอ้เนาะพี่น้องเนาะ ลมพัด บ่เปิดพัดลมก็บ่ได้พี่น้อง ยุงหลายนะครับ ก็กล้องก็ติงแหน่นิดนึง ก็คือสิบ่ว่ากันนะครับ มาดูงวดนี้นะครับ มาดูงวดนี้นะครับ แอดเขียนไว้เรียบร้อยนะครับ สำหรับชุดบนฟ้านะครับ บนฟ้าเพิ่นให้มา 430 เอ้ย เนี่ย กลับทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับ โอ้ย นี่อย่าฟ้าวว่ากันเด้อ จังได๋ก็ได้ มันเปื้อๆ เปิ้นๆ จังซี่ล่ะ ช่วงนี้หางศีลฟาดคือใดบุนะครับ เพราะว่าวันศีลก็ผ่านไปวานก่อนนี่เนาะพี่น้องเนาะ สองตัวบน เอ้ย สามตัวบนนะครับ ให้มาที่ 403 405 409 401 นะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับ 05 01 ชุดรอง 03 09 นะครับ อาจสิมาบ่งวดนี้พี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรัก น้ำใจมากกะจัดไปโลดเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ งวดนี้มันอาจสิลงนำกันทั้งบนฟ้าทั้งใต้บาดาล มันก็อาจสิลืมได้นะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอกันไว้นะ สำหรับแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ <coughs> เนี่ย 403 405 409 401 นะครับ เน้นไปที่ 05 01 รอง 03 กับ 09 นะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ จะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ ดีๆ จากทางช่องเฮา หรือว่าสิบ่ได้ลืมเนาะ เพราะว่าฮอดมื้อเอาตัวใดเนาะ เนี่ย จัดหาตัวใดเนาะ ก็จึงว่า <laughs> เนี่ยครับ เอกชนเฮาก็มีเด้ ห่าลางคนก็มักเอกชนก็บ่ว่ากันพี่น้อง มักรัฐบาลก็จัดรัฐบาลนะครับ แต่ว่าแอดนี่บ่สนับสนุนปานใดนะครับ สำหรับสิ่งที่ผิดนะ สิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ ไปสนับสนุนของทางรัฐบาลดีกว่านะครับ มีโอกาสได้หลายนะครับ รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 แล้วก็ข้างเคียง หัวท้าย หน้าหลังจังซี่นะครับ ก็พิจารณาเอาพี่น้องเนาะ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นแนวทางชุดสองตัวลงล่างนะพี่น้องเนาะ สองตัวลงล่างงวดวันที่นะครับ เบิ่งใบถ่าพี่น้อง สองตัวลงล่างงวดวันที่ 1 มิถุนา เอ้ย เขียนผิดแล้วตัวพี่น้อง โอ้ย ตาย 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 ขออภัยหลายเด้อ 16 สตุเนาะ โอ้ย ขออภัยหลาย ตุย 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 นะ โอ้ย ครับ บ่มีผู้ท้วง บ่ฮู้จัก ลืม บ่ได้เบิ่งพี่น้อง วันที่ 16 เด้อครับเด้อ แก้ใหม่เด้อ วันที่ 16 บ่หันเว้าไป วันที่เว้าถืกอยู่ดอก แต่ว่าเขียนบ่ถืกแม่พี่น้อง เกือบ นะครับ ต่อไปเป็นชุดสองตัวลงล่างนะพี่น้องเนาะ สองตัวลงล่างเน้นไปที่ 40 41 ชุดสรุปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ชุดรอง 50 กับ 51 นะครับ โอ้ 50 05 มีลุ้นเด้พี่น้องเนาะ เน้นหนักๆ แข็งๆ นะครับ ล่าง 40 เม็ดเดียวคือ 40 พี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ เห็นแน่บ่ เห็นอยู่ดอกเนาะ <coughs> แต่ว่ากะจางๆ ว่าใดบ่หนึ่งอยู่ดอกนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้สำหรับแอดหมาน้อยคอยรัก ใจมักกะจัดไปโลดนะครับ สโลแกนของเพิ่นนะครับ ชุดสรุปสองตัวลงล่างนะครับ 40 41 50 51 นะครับ หนักๆ แข็งๆ ก็คือ 40 นะครับ 40 เม็ดเดียว เอากับพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ หลายอาจารย์อยู่เด้ มักตัวนี้คือจังเดี๋ยวแอดรัชนกก็ 05 50 เนาะนะครับ มีโอกาสมาได้สู่ทางสู่แนวเนาะนะครับ กะพิจารณาเอาพี่น้อง พิจารณาเอานะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับเด้อ เบิ่งไปแล้วก็มักก็จังจัดพี่น้องครับ ว่าโอ้ยบ่ทันได้คัก บ่ทันได้มักดอกแอดเอ้ยว่าซั่น แอดมินเอ้ยว่าซั่น ก็เอาก็แนะนำว่าให้ผ่านไปซะก่อนนะครับ ให้ผ่านไปซะก่อนเนาะ ขออนุญาตลงไปแป๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจังมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับ หากว่าท่านใดนะครับ มีแนวทางดีๆ นะครับ หรือว่ามีความฝันดีๆ ความฝันเด็ดๆ หรือว่ามีแนวทางสูตรเด็ดๆ หรือว่าสูตรดังๆ นะครับ จากทางใดก็อย่านะครับ หากว่าจะแบ่งปันนะครับ ก็ยินดีนะครับเด้อ ทางช่องของเรานะครับ หนองแสงชาแนล ยินดีเป็นสื่อกลางเป็นสะพานให้พี่น้องได้แบ่งปันกันเนาะพี่น้องเนาะ นะ ประเทศดวงสมพงษ์กันนะครับ ก็สิมีโชคไปนำกัน มีวาสนาไปนำกันนะครับ อย่าลืมนะครับ หมายเลขมา หมายเลขโทรศัพท์ก็ 0872304982 กิ้งมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวแอดจะโทรกลับ หรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งรอบสุดท้ายนะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่เพิ่งจะบ่ทันได้เห็น หรือว่าแคปหน้าจอบ่ทัน จดบ่ทันได้แล้ว จดเอาพี่น้อง จดบ่ทัน ใส่วิธีการแคป แคปบ่ทัน ใส่วิธีการกลับเบิ่งหลายๆ รอบนะพี่น้องเนาะ เบิ่งกลับไปกลับมา มันสุด มันจบแล้วก็เบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอตัวนี้ไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ติ้ง แคปเรียบร้อยนะครับ สำหรับแนวทางชุดสามตัว สองตัวบนฟ้านะครับ มาเบิ่งชุดสองตัวลงล่างนะพี่น้องเนาะ ชุดเน้น ชุดตัด ชุดเด่นนะครับ 40 41 นะครับ 50 51 นะครับ 40 ในหน้าแข็งๆ คือ 40 พี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแนวทางเจ้าของข้อมูลนะครับ แอดหมาน้อยคอยรักนะครับ เจ้าของข้อมูลนะครับ ขอบคุณหลายก็แล้วกันที่เพิ่นแบ่งปันมานะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมิดสู่ผู้สู่คนในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 สำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ